สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาล 3 อีกครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือปุย วันนี้เหล่าซือจะมีคำตรงข้ามนะคะ มาสอนเด็กๆ คำตรงข้ามยกตัวอย่างเช่น ช้าง ตัวมันจะเป็นยังไงคะเด็กๆ ช้างตัวใหญ่ใช่ไหมคะ ส่วนสุนัข สุนัขก็จะเป็นตัวเล็ก เด็กๆพูดตามเหล่าซือคำว่าใหญ่นะคะ ต้าใหญ่ ต้าใหญ่ เสี่ยวเล็ก เสี่ยวเล็ก ในภาพนี้ช้างคือต้า ต้ากว่าก็คือใหญ่กว่า ต่อไปสุนัขในภาพก็คือเสี่ยว แปลว่าเล็ก ใช่ไหมคะนักเรียนอ่ะ มีต้าแล้วก็เสี่ยว ต้าใหญ่ เสี่ยวเล็ก คราวนี้เราซื้อจะมีภาพนะคะ มาให้เด็กๆได้ดู จะเป็นภาพเปรียบเทียบกันระหว่างสัตว์2ตัวนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูสิคะว่าเหล่าซือมีอะไรมาให้เปรียบเทียบด้วยนะคะ แล้วเด็กๆก็พูดตามเหล่าซือด้วยนะคะ นักเรียนดูคู่ที่1ในภาพเนี่ยที่เป็นรูปการ์ตูนเนี่ยมันจะเป็นตัวเท่ากันเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ว่าให้เด็กๆลองนึกว่าถ้าเราเจอตัวจริงที่มันสามารถเดินได้เนี่ย ตัวไหนมันใหญ่แล้วก็ตัวไหนมันเล็กเดี๋ยวเราซื้อจะชี้นะคะ เช่นเราซื้อชี้ที่ช้างก็ต้องพูดว่าต้า ต้าแปลว่าใหญ่ ถ้าเราซื้อชี้ที่สุนัขก็ต้องพูดว่าเสี่ยวนะคะ จะสลับไปสลับมานะคะ เด็กๆจะได้ฝึกคิดด้วยว่าเอ๊ะ ความเป็นจริงแล้วตัวจริงเนี่ยสัตว์ตัวไหนมันใหญ่หรือสัตว์ตัวไหนมันเล็กนะคะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเลย คู่ที่1ต้า เสี่ยว ต้าแปลว่าใหญ่ เสี่ยวแปลว่าเล็กตัวจริงก็คือช้างนั้นต้ากว่าแน่นอนใช่ไหมคะ ส่วนสุนัขนั้นต้องเป็นยังไง เสี่ยวกว่าเล็กกว่าใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปคู่ที่2มีแมวกับกุ้ง เราซื้อชี้ไปที่แมวก่อน แมวนั้นเป็นยังไงลองตอบภาษาจีนสิคะ ต้า ส่วนกุ้งนั้นเสี่ยว ต้า เสี่ยว แมวก็ต้องต้ากว่าใหญ่กว่าแน่นอน ส่วนกุ้งนั้นเป็นยังไงคะ เสี่ยวนะคะ เล็กกว่าอยู่แล้วนะคะ ต่อไปให้เด็กๆเปรียบเทียบนกกับหมี เราซื้อชี้นกก่อน ลองนึกนะคะว่านกจะต้าหรือจะเสี่ยวพร้อมนะคะ เสี่ยว ต้า เสี่ยว ต้า นกนั้นก็คือต้องเป็นยังไงกว่าแน่นอน เสี่ยวเล็กกว่าใช่ไหมคะเด็กๆ ส่วนหมีก็ต้องเป็นต้าใหญ่กว่าแน่นอน ผ่านไป3คู่แล้วเด็กๆตอบได้ไหมคะ ต้าแปลว่าใหญ่ เสี่ยวแปลว่าเล็กนะคะ ต่อไปลูกเป็ดกับเสือพร้อมนะคะ ลูกเป็ดกับเสือ ลูกเป็ดเป็นยังไงคะเด็กๆ เสี่ยว ส่วนเสือนั้น ต้า เสี่ยว ต้า ลูกเป็ดก็ต้องเสี่ยวกว่าเล็กกว่าแน่นอนใช่ไหมคะ ส่วนเสือไม่ต้องพูดถึงเลย มันต้องเป็นยังไงกว่าคะ ต้าใช่ไหมคะ เสี่ยวเล็ก ต้าใหญ่ ต่อไปในภาพมีหมูกับปลา ลองนึกตัวจริงที่มันมีชีวิต ตัวไหนมันใหญ่ตัวไหนมันเล็ก พร้อมนะคะ เราซื้อชี้ไปที่ตัวหมูก่อนนะคะ ต้า เสี่ยว ต้า เสี่ยว หมูก็ต้องต้า ตัวใหญ่กว่าแน่นอน ส่วนปลานีโม่ก็ต้องเป็นเสี่ยว ตัวเล็กๆ ใช่ไหมคะเด็กๆต้า เสี่ยว วันนี้เราซื้อเอาคำว่าต้ากับเสี่ยวมาสอนเด็กๆ เป็นเรื่องสัตว์ก่อน เดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาจจะเป็นเรื่องผลไม้อันนี้อาจจะยากกว่านิดนึงว่าผลไม้ลูกไหนใหญ่กว่าหรือเล็กกว่านั่นเองนะคะ ต่อไปให้เด็กๆเปิดเล่มสีส้มนะคะ โดยเปิดไปที่หน้าคุณพ่อเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครเปิดเจอแล้วนะคะ ไปอ่านกับเราซื้อเลย ป้าปะคุณพ่อ มาหมะคุณแม่ เกอเกอะพี่ชาย ตี้ติน้องชาย เจียเจียพี่สาว เม่ยเม่ยน้องสาว เย่เย่คุณปู่ หน่ายนายคุณย่า ต่อไปเป็นเรื่องสีนะคะ หงเซ่อสีแดง หวางเซ่อสีเหลือง หลานเซ่อสีน้ำเงิน ลุยเซ่อสีเขียว ป่ายเซ่อสีขาว เฮยเซ่อสีดำ ต่อไปเป็นเรื่องสัตว์นะคะ โก สุนัข เมา แมว ยา เป็ด หยีปลา ทู่ กระต่าย หนิว วัว หม่า ม้า หมี่ ข้าว เมี่ยน บะหมี่ โร่ เนื้อ ตั้น ไข่ วันนี้เราซื้อจะสอนคำว่าตั้น ตั้น ตั้น แปลว่าไข่เด็กๆดูในรูปภาพ ไข่ที่เราเห็นนี้เป็นไข่ของใครคะ ของไก่ใช่ไหมคะถ้าไข่ไก่เนี่ยเราจะเรียกว่าจีตั้น จีตั้น จีแปลว่าไก่ ตั้นแปลว่าไข่ รวมกันแปลว่าไข่ไก่นะคะ จีตั้น ถ้าเกิดว่าเป็นไข่เป็ดเราก็พูดคำว่าเป็ดก่อนคือยา แล้วก็ตามด้วยคำว่าตั้น ไข่เป็ดก็จะกลายเป็นคำว่ายาตั้นแบบนี้นะคะ จีตั้นแปลว่าไข่ไก่คำว่าตั้นแปลว่าไข่ เดี๋ยววันนี้เรามาดูซิว่าคำว่าตั้นเนี่ยเขียนยากไหม มีทั้งหมดกี่ขีด วันนี้ขีดคำว่าตั้นเยอะมากเลยค่ะนักเรียนมีทั้งหมด11ขีดมีวิธีขีดอยู่เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ขีดที่1กันก่อนขีดที่1ขีดตรงมาแล้วก็ตวัดลงไปแบบนี้นะคะ2 3 4 5ต่อไปขีดที่6 7 8 9แล้วก็10 11สุดท้ายตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำว่าตั้นแปลว่าไข่นะคะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะคะ โดยเปิดไปที่หน้า28หน้า28เดี๋ยวเราไปดูภาพด้านบนกันก่อนนะคะว่าเขาให้ทำอะไร เขาบอกว่าช่วยพาแม่ไก่เดินตามเส้นทางไปหาไข่ไก่กันเถอะแม่ไก่คือตรงนี้เห็นไหมคะยืนอยู่ตัวนี้นี่ ให้นักเรียนพาแม่ไก่เดินตามหาไข่ของเขา เด็กๆใช้ดินสอนะคะดินสอลากไป เดินไปทางไหนก็ได้ที่มีไข่ไก่เท่านั้นยกตัวอย่างเด็กๆเดินมาทางนี้ ไปเจอแอปเปิลได้ไหมคะไม่ได้ ต้องเดินตามหาไข่ไก่เท่านั้นเพราะฉะนั้น ทางนี้ก็ไม่ได้เพราะเจอโดนัท ทางนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าเจอไส้กรอกเพราะฉะนั้นเราซื้อเจอทางที่เจอไข่ไก่แล้วไปทางนี้ไปเรื่อยๆนักเรียนก็ต้องหา เอ๊ะไปทางนี้ได้ไหมนะเจอก้างปลาไม่ได้นะคะกลับมา ไปหาไข่ไก่ เก็บไข่ไก่ไปเรื่อยๆนะคะจนถึงสุดท้ายตรงนี้นะคะให้นักเรียนใช้ดินสอลากมาได้เลยจากนั้นระบายสีแม่ไก่กับไข่ไก่ที่เราเจอในเส้นทางนี้ด้วยนะคะระบายแม่ไก่กับไข่ไก่ทั้งหมดเลย ด้านล่างให้นักเรียนเขียนคำว่าตั้นที่แปลว่าไข่ ตามรอยปะทั้งหมด4คำนี้นะคะจากนั้นเขียนใส่ช่องสี่เหลี่ยม5ช่องนี้เขียนด้วยตนเองนะคะวันนี้ยากนิดนึงมีทั้งหมด11ขีดนะคะนักเรียนลองฝึกทำดูตามรอยประก่อนนะคะแล้วก็เขียนเองแล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะเด็กๆใจเจียนบ๊ายบาย